สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับโอ๊ตก็จะมาอัปเดตนะครับ ผลของมะม่วงเบาให้ดูนะครับ ว่าดกขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ เริ่ม ติดลูกเป็นพวงแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับ อ่านี่คือผลมะม่วงเบานะครับผม ก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับนี่เป็นพวงเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เอาไว้จิ้มกับน้ำพริก กะปิหวานนะครับนี่ นี่ครับออกลูกปีนี้ออกลูกดกมากเลยนะครับ แล้วก็ต้นใหญ่แล้วด้วยนะครับ นี่นะครับผม ก็ เนี่ยครับ รออีก ลูกใหญ่อีกสักนิดนึงนะครับโอ๊ตก็จะ จะจัดส่งได้แล้วนะครับ นี่ครับมะม่วงเบา นี่ครับ ออกลูกเต็มเลยนะครับผมนี่ครับ ต้นยังไม่ใหญ่มากนะครับสูงประมาณสัก สามเมตรได้นะครับผม นี่นะครับออกลูกเป็นพวงเลยนะครับ ปีนี้ติดลูกเยอะครับผมแล้วก็จะมีเล็กๆด้วยนะครับผม ครับ มีหลายรุ่นนะครับ นี่ครับ ก็ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับ